อันนี้ต่อเนาะพี่น้อง อ๋อ ต่อขุม อันนี้ ตัวใหญ่ได้ต่อขุม ต่อขุมเนาะอีพอหามาเนาะ สิเฮ็ดนึ่งเนาะเฮ็ดนึ่งอัน นึ่งแล้วตากแห้ง ตากแห้งแล้วสิฝากให้พี่น้องกิน โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้คือต่อเนาะแต่ฝั่งไทยเขาเจ้าเอิ้นหยังเนาะบ่ฮู้คือกัน บ้านทางลาวแล้วเขาเจ้าเอิ้นต่อ ถ้าฮู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ อันนี้ก็เตรียมสินึ่ง เอาลงซึ่งนึ่งเนาะ ดังไฟมาเรียบร้อยแล้ว อืม พอดีเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ต่อขุมอันนี้ มันอยู่ใต้ดินเนาะ จะฮู้ถ้าเกิดว่ามัน มันตอดคนนี่ จักสิเป็นอะไรเนาะแม่ใหญ่แบบนี้อ้อ ตาย้านเนี่ย ดูนี่แต่ละแม่บ่ได้น้อยๆ นี่สิเอามาให้เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งจักตัวก่อน โอ้ย โอ้ตัวสีดำตัวนี้ ใหญ่เลย อันเหนียงอันเหนียง ตัวใหญ่โพด เดี๋ยวหาตัวที่มันเป็นนางก่อน ตัวมันอัดหูเนาะมันสิเป็นอะไรตัวอัดหูโอ้ตัวอัดหูเป็นดวงอยู่เนาะ ตัวหูขาวเด้ อืมหูขาวก็เป็นดวงอยู่ ยังบ่มีตัวที่เป็นนางเนาะ มีตัวเป็นดวงเนาะตัวเป็นนาง โอ้เด้เด้ โอ้ อืม โอ้ เป็นตาย้านเนี่ย โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว โอ้ใหญ่ขนาดเลย โอ้มันกัด มันกัดมันเตรียมตัวสิออกจากหูเนาะพี่น้อง ออกจากบ่อมันเนาะ โอ้ตัว นี่เลย โอ้ย โอ้ คันมันบ่เป็นตัวอ่อนนี่บ่กล้าจับเด้ดิ อย่ามันดันอย่ามัน อย่ามันแทงมือเนาะ ตัวใหญ่เลย โอ้เป็นตาย้านเลยตัวใหญ่ บ่อยากคิดสภาพเลยถ้ามันตอดคนเนี่ยมัน กัดคนนี่จักสิจักสิซ้ำได้เนาะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เข้าไปในหูคือเก่าเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป โอ้ยโอ้ ตกใจหมด ปล่อยน้ำออกมาเมื่อกี้นี้ อืม เออแบบตัวนี้นี่ แบบตัวนี้นี่ แบบตัวนี้ใครโยนี่มันบ่ยังบ่เป็นแม่เนาะ โอ้หลายเตอะหลายดิบ่ได้หน่อยเด้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวฐานสุดท้ายมันเนาะพี่น้อง นี่ อืม เอาลง หม้อหนึ่งก่อนเด้อ นี่คือใส่หม้อหนึ่งเนาะพี่เนาะ หนึ่งไว้ หนึ่งสก็เราจะเอาไปตากแห้งแต่มันบ่มีแดดมาเนี่ย บ่มีแดดเดี๋ยวเราเอาสังกะสีมาวางแล้วก็ ขางไฟเอา เอาขางไฟเอาเนาะ มันมันนึ่งแล้วแล้วเราก็มาเอาขี้ออกก้อนเนาะเอามาเอาขี้ออกก้อนแล้วก็ไป เอาไปตากแห้งเฮ็ดแห้งแล้วก็ ใส่ถุงส่งไปให้พี่น้องกินเนาะ ฝากให้พี่น้องคนที่เคย กินเนาะแต่เรากินเบื่อแล้วเรากินตลอด อันนี้เลยทุกคน หลังจากที่เรานึ่งแล้วแล้วเนาะอันนี้เนาะ หลังจากที่เห็น เรานึ่งแล้วแล้วเราก็เสียมาอัน เอามาขางไฟนี่เนาะ เอา ขางไฟให้มันแห้ง ให้มันแห้งเราก็เอาขี้ออก ให้มันแห้งน้อยหนึ่งแล้ว เราก็ไปเลือกเอาขี้มันออก เอาขี้ออกแล้วก็ ใส่ถุงเนาะ แพ็คใส่ถุง เลย ไฟนี่ก็บ่อ่อนเกินไปแล้วก็บ่แห้งเกินไปเนาะเอาพอดีประมาณเนาะ เอาตัวนี้นี่เป็นตาแซ่บ นี่เนาะ อืม อืม งด เดี๋ยว บ่าวเพิ่นเอาอันขึ้นใส่ไฟก่อนเด้อพี่เนาะมือเดียวจับบ่มี ขาตั้งกล้องเนาะ เดี๋ยวไปหาขาตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวเนาะอันเมื่อกี้นี้บอกว่าบ่มีมือกล้องนะมือกล้องมามือกล้องเข้ามาแล้ว ตากล้องเข้ามาแล้วจับกล้องให้เรา จากนั้นเราก็มามาขางไฟเนาะมาย่างไฟเนาะ ให้มันแห้ง ย่างไฟมันแห้งแล้วเราอันเอาไปเอาขี้ออกแล้วว่ะ โอ้ไปทางไหนละคือมีตัวหนึ่งตก มีแต่ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง ต่อขุมอันนี้ ต่อขุมมันสิ มันสิลูกมันสิใหญ่ ฮ้อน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  อึบ ว่าจนมันแห้งหมดแล้วเนาะ นี่เลย ตัวอ้วนๆนี่แซ่บกว่านะพี่น้อง ตัวอ้วนๆนี่นะแซ่บกว่านะ ตัวแรกเขาคิดว่าตัวนี้สิแซ่บ บ่แม่น ตัวอ้วนแซ่บกว่า ตัวนี้ก็เป็นแม่แล้วตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นตัวละ บ่แซ่บปานใด ตัวนี้ก็บ่แซ่บ
เพื่อนเจ้าหันคือบ่ไล่บ่เราค่อยเอาใส่น้ำมู
ตัวอ้วนๆนี่แซ่บ อ้วนๆนี่แซ่บกว่า อืม แซ่บ อืม